สวัสดีครับ ขอนำผู้ชมมาติดตามการจำลองแมตช์ในเกมการแข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ 25 ของสัปดาห์ในฤดูกาล 2025-26 ที่สนามแอนฟิลด์ครับ คู่บิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ครับ 5 ทุ่ม 30 นาทีก็จะเป็นคู่แข่งขันระหว่างลิเวอร์พูลจะเปิดรังต้อนรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ สำหรับเกมการบรรยายผ่านเกม FC 26 ออนไลน์ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับปิยะบุญสงฆ์รับหน้าที่บรรยายผ่านแพลตฟอร์ม FC 26 ออนไลน์ครับเป็นการจำลองแมตช์เกมการแข่งขันก็จะไม่มีผลต่อเกมจริงครับ สำหรับตารางคะแนนก่อนเกมการแข่งขันจริงครับลิเวอร์พูลเจ้าถิ่นอยู่อันดับ 6 24 นัดมี 39 คะแนนครับส่วนทางด้านซิตี้อยู่อันดับ 2 แข่งไปแล้ว 24 นัดมี 47 คะแนนสำหรับซิตี้ก็ตามอาร์เซนอล 6 แต้ม ส่วนลิเวอร์พูลตามซิตี้ครับ 8 คะแนนครับโอ้โหค่อนข้างจะห่างเหลือเกินครับ ในเกมการบรรยายในค่ำคืนนี้หากบรรยายหรือจัดตัวผู้เล่นของทั้ง 2 ทีมผิดที่ไม่ตรงปกก็ขออภัยผู้ชมทุกท่านครับ รับชมเพื่อความบันเทิงและสนุกสนานผ่านช่องพากย์ก่อนเกมเท่านั้นครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ครับลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เกมคู่นี้เจอกันมาในนัดแรกที่บ้านของซิตี้ก็เป็นฝั่งของเจ้าถิ่นครับซิตี้เปิดบ้านเอาชนะได้ 3-0 ในเกมนี้เป็นเกมล้างตาครับที่ ของแอนฟิลด์ครับ ลิเวอร์พูลจะทำได้หรือเปล่า ส่วนผลงานของลิเวอร์พูลในเกมที่ผ่านมาที่สนามแอนฟิลด์ครับก็เปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลได้ 4-1 ครับโดยเฉพาะคู่หูนรกแตกอย่างฮูโก้เอคิดิเก้แล้วก็โฟเรนเวียสครับทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเหลือเกินครับเอาครับ 4-2-3-1 ของอาร์เนอร์สล็อตนี้ใช้อาริซงเบเกอร์ครับขวาเป็นโดมินิกซูโบสไลครับฟินปงก็ยังมีอาการบาดเจ็บซ้ายเป็นเคอร์เกสเซนเตอร์ยังใช้ฟานไดคู่กับโคนาเต้ไรอันกาเฟนแบกคู่กับแม็กอาลิสเตอร์ด้านบนใช้ครับโมฮัมเหม็ดซาร่าโฟเรนเวียตโคริกักโบแล้วก็รวมไปถึงฮูโกเอคิดิเก้ มาดูฝั่งของผู้เยือนอย่าง แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับลูกทีมของเป๊ปโกเดล่า 4-3-3 มีเจมส์ทรฟฟอร์ดขวาเป็นมัตติอุสนูเนส เรียนอิตนูรีด้านซ้ายจอสโกโกริโอคู่กับทางด้าน ลูเบนดิอาสครับด้านบนใช้ก็เป็นเอริงเบลฮาเลน ฟิลโฟเดนเซเมนโยแล้วก็โอมามามุสครับเอาครับลิเวอร์พูลเจ้าถิ่นเคลียร์เริ่มเกมก่อนจากขวาไปซ้ายจากหน้าจอครับ สนามแอนฟิลด์ก็มีฝนโปรยปลายหน่อยนะครับ ไม่ส่งผลมากครับถ้าเป็นประเทศไทยนี่ก็ แทบจะม้วนเสื่อกลับบ้านได้แล้วครับเอาครับชมเกมครับเซเมนโย ฟิลโฟเดนโดนอัดโดยกักโปครับแต่ยังคล้องได้ จอสโกโกดิโอ ได้เป็นเซนเตอร์คู่กับรูเบนดิอาส สำหรับจอสโกโกดิโอ ปกติเล่นทางริมเส้นฝั่งซ้ายครับ สารพัดตำแหน่งครับเอาครับเซเมนโยตัดเข้ามาในกรอบเขตโทษเซเมนโยให้กับฟิลโฟเดนป้ายมาฮาแลนด์ตวัดยิงโอ้โห โอ้โหลูกบอลตามน้ำของฮาแลนด์ครับยังไม่ผ่านมือของอลิซงเบเกอร์ครับเอาครับยังได้อยู่ซิตี้ โรดี้ให้กับฮาเลนเอาครับให้ตามช่องมา speed ไม่ทันครับ ฟันได้ยังคืนมาที่ลิโซเบเกอร์ครับทิ้งยาวข้างหน้าก็ไม่มีใครครับซิตี้ เก็บได้ก็เสียบอลครับให้กับฝั่งของลิเวอร์พูลบ้างโดยโมฮัมเหม็ดซาร่าโอ้โหซาร่า จะได้ดวลกับเพื่อนร่วมทีมชาติอย่างโอมามามุสครับ โมฮัมเหม็ดซาร่า เอคีเตเก้จะให้เร็วกับโฟรินเวียสไม่ทันกับจังหวะนี้ บอลของซิตี้ครับโรดี้ให้กับอองตวนเซเมโย รูปเกมของซิตี้ครับผู้มาเยือนดีกว่าครับ จอสโกโกริโอจ่ายบอลเสียครับติดกราเฟนแบกดักได้ แต่ลิเวอร์พูลก็บอลขึ้นหน้าไม่ได้ครับโดน pressing เร็วครับแดนกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้น นี่ครับ บทกดทับอยู่ครับ จะขึ้นเกมเร็วก็ไม่ได้ครับเอาครับลิเวอร์พูล บุกขึ้นมาชุดนี้กากโปปาดไปเอคิเก้มงเช็ดเช็ดโอ้โหบอลเข้ามือของแทรฟฟอร์ด โอ้โหได้ บุกบ้างครับลิเวอร์พูล จากเอคิเก้ได้สะบัดมงแต่บอลมันไม่เต็มหัวครับ ครับซิตี้บุกมาชุดนี้ทางขวา ลิเวอร์พูลคล้องได้กากโปครับ ไปโดนเหลืองครับยกเท้าสูงครับโคดี้กากโปโอ้โห เสียเหลืองโดยใช่เหตุครับเนี่ยครับแฟนๆลิเวอร์พูลครับ ที่สนามแอนฟิลด์ แม้จะมีฝนปล่อยปลายก็ยังเชียร์ทีมรักต่อครับเอามาชมเกมกันต่ออเล็กซิสแมคลิสเตอร์ ป้วนเปี้ยนอยู่หน้าปากประตูครับแฟนๆเดอะคอปหายใจไม่ทั่วท้องครับการแบกยกมาทางซ้ายเคอร์เกส ยังไม่ออกครับเคอร์เกสพักบอลได้ให้โฟเรนเวียสไปต่อการแบก ฮูโกเอคิริเก้ตามช่องมาที่โคดิกาโปกาโปโยกตัดข้างในมาสูตรของเขามาที่เอคิริเก้สับขาลง <laughs> ติดรูเบนดิอาส เอาครับปั๊มได้ซูโบสไลก็จ่ายไม่ดีครับ ไปเข้าทางของไทชนี่ไลสเตอร์3ตัวผู้เล่นฮอลแลนด์วันนี้ก็มีอย่างกัปตันทีมของลิเวอร์พูลอย่างฟันไดครับ ไทชนี่สไลเดอร์แล้วก็คนนี้ครับไรอันกาเฟนแบก ทีมชาติฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์ครับ อีกคนนี่ก็คือกักโปนี่ครับพลาดไปได้ไงครับแม่ เทพเจ้าหักข้อ รอเข้าในครับสูตรเดียวครับโคดี้กักโป <laughs> เอาครับ อิตนูรี่ ไม่ผ่านดุม3แต่ยังแก้ไขได้ครับอิตนูรี่ เอริงเบลฮาเรนฮาเลนมีขยับทางซ้ายฮาเลนไม่ให้ครับโอ้โหได้ฟาว ย้อนชมภาพช้าไรอันกาเฟนแบกจังหวะนี้ ไปใส่ด้านหลังครับ เหลืองที่2ของลิเวอร์พูลครับไรอันกาเฟนแบก โอ้โห หยุดความเร็วของฮาแลนด์ไม่อยู่ก็ทำฟาวล์ครับตัดเกม นี่ครับด้านหลังชัดๆเลยครับ ต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสินครับก็เหลืองที่2ของเกมครับไรอันกาเฟนแบก จะเป็นฟรีคิกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับระยะวางผลที่แมนซิตี้ได้ลุ้นโดยฟิลโฟเดน ภาพเสมือนจริงมากครับ FC 26 ออนไลน์ มอไซค์ก็จะไปไหนนักหนาครับ แรงจริงๆ เอาครับฟรีคิก ข้ามมาทีนึงฟิลโฟเดนได้ลองส่งโอ้โหน้ำหนักมันไม่แรงครับ เข้าซองของอลิซงเบเกอร์สบายๆครับลูกนี้ โกนาเต้ ซูโบสไลเล่นยากมาหน่อยครับ ฟันได นำบอลมาที่พื้นก่อนครับฟันได เล่นยากของซูโบสไลกันได้เสียวครับเอาครับเอคิดิเก้ ทางซ้ายมีคนเดียวครับเอคิดิเก้ตัดเข้าในเหลี่ยมถนัดโอ้โห ในเกมเจอกับนิวคาสเซิลครับเหลี่ยมนี้ครับเอคิดิเก้ สไตล์การยิงเหมือนเฟอร์นันโดตอเรสครับแน่แฟนเดอะคอป ดีดด้วยขวาหนีมือครับนิกโป๊ปแม่เหลือเกินจริงๆครับสำหรับฮูโกเอคิดิเก้ บอลของลิเวอร์พูลครับซาร่าตวัดมาที่โซโบสไล กลาเฟนแบกโอ้โหพลิกสวยครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ยกมาทางซ้ายมีลอสเกอร์เกสทันครับ ดูดได้เกอร์เกสต้องคืนหลังมาที่ฟานได ให้กลาเฟนแบก โฟลินเวียสเห็นช่องยังส่งไม่ได้ครับดึงขึ้นมาก่อน กากโปโยกเข้ามาอยู่ข้างในครับกากโป กลาเฟนแบก จะยิงกันหรือเปล่าครับผมอัดมา2รอบครับยังไม่ยิงครับดูครับ นัดที่3ครับที่อัดมาเอาครับแม็กลิสเตอร์จ่ายมาตามช่องเวียสหมุนสวยมาที่อเล็กซิสแม็กลิสเตอร์แล้วก็ยิงไปเลยครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โอ้โหการทำช่องของลิเวอร์พูลครับ แล้วจบคนนี้ครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ เนี่ยครับเริ่มแต่อเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ครับโอ้โหแล้วเวียสหมุนลูกนี้ครับ360 องศาครับเวียส จ่ายต่อครับซาร่าแปด ยัดตรงนี้ครับเจมส์ทรัฟฟอร์ด พุ่งสุดตัวก็ไม่ทันครับเนี่ย มานั่งสำรองครับมีเคิร์ติสโจนฟรินปงเอนโดรวมไปถึงแอนดี้โรเบร์ตสัน 1-0 ครับลิเวอร์พูลเจ้าถิ่นขึ้นนำจากโมฮัมเหม็ดซาร่า ช่วงทดเจ็บของครึ่งแรกครับซาร่า ทางประตูให้ลิเวอร์พูลออกนำจนได้ครับแล้วก็จบครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลครับได้ประตูโทนจากโมฮัมเหม็ดซาร่านาทีที่ 45 ก็ช่วยให้ลิเวอร์พูลครับขึ้นนำแมนเชสเตอร์ซิตี้1-0ครับพักกันสักครู่กลับมาชมเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ 25 กันต่อในครึ่งหลังครับ ชมเกมกันต่อครับ เกมคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้กันต่อในครึ่งหลังครับ ครึ่งแรกลิเวอร์พูลนำ 1-0 จากโมฮัมเหม็ดซาลาห์นาทีที่ 45 ก่อนทดเจ็บของครึ่งแรกครับ เอาครับย้ำกันอีกทีครับเกมแข่งขันจริงคู่ลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมบิ๊กแมตช์ก็จะแข่งขันจริงค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ครับ 5 ทุ่ม 30 นาทีก็ไปติดตามรับชมการถ่ายทอดสดก็ได้ทางโมโนแม็กแล้วก็ AIS Play ครับสำหรับลิเวอร์พูลเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาครับครึ่งหลังมาครับ 3 นาที โฟเรนเวียสอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ให้กับกากโป ลูกยิงของซาร่าครึ่งแรกก็ต่อบอลกันได้สวยครับเริ่มตั้งแต่อเล็กซิสแม็กเลสเตอร์โฟเรนเวียสพลิกแล้วก็จ่ายให้แม็กอลิสเตอร์ยกมาให้กับซาร่ายิง ส่วนทางของเจมส์ทรัฟฟอร์ดครับ ลิเวอร์พูลยังนำ 1-0 ครับเริ่มมาครึ่งหลัง 6 นาทีครับกากโป ทางซ้ายมีเติมครับ กาเฟนแบก หมุนสวยครับกากโป โฟเรนเวียส มีทำช่องครับเอคิดิเก้ โซโบสไลด์ให้กับเอคิดิเก้จนได้ครับทางขวา เอคิดิเก้เลือกเวียส มีข้างในครับเวียสเอาครับเวียสให้เอคิดิเก้เอคิดิเก้มีซาร่าเอคิดิเก้สับขาหลอกคืนมาหลังสุดครับคือกาเฟนแบก ซาร่าตัดเข้าไปในครับซาร่า โคนาเต้ ครึ่งหลังเป็นบอลของลิเวอร์พูลส่วนใหญ่ครับ เอาชมไม่ได้ครับเสียบอลครับแต่ก็ยังแย่งได้ครับลิเวอร์พูล ทางซ้ายที่กากโปให้กับเกอร์เกส กากโปจ่ายไม่ดีครับพยายามจะให้กับซาร่าเอาครับบอลแก้ไขของแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยโรดี้ หน้าปากประตูเล่นกันต่อแม่นยำเหลือเกินครับซิตี้ ตัดได้ครับลิเวอร์พูลโดยเวียสให้กับซาร่าซาร่าดีดมาให้กับเอคิติเก้โอ้โหไม่ถึงครับโอ้โห หวนตัวไปหม่งครับเอคิติเก้จากการเปิดของโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ เอาครับยังบุกต่อ1 ชั่วโมง 2 นาทีครับ ยังก็แค่ 1-0 อยู่ ลูก2ลิเวอร์พูลทำไปทำท่าว่าจะมาจนได้ครับ กาเฟนแบก โอ้โห ครองบอลอยู่ 100% ครับลิเวอร์พูลครึ่งหลังมา นี่ครับโคนาเต้ ซาร่าทางขวามีโซบสไลเลือกเวียส เวียสจ่ายไม่ดีครับโดนบีบบ้างครับบอลของซิตี้ออกซ้ายมาที่โอมามามุส ให้กับเอลิงเบลฮาเลนฮาเลนทางขวามีเซเมนโยโอ้โหเลือกจ่ายช้าครับเสร็จลิเวอร์พูลครับ กากโปกับบาบอลมาข้างหน้าไม่ได้ครับคนเดียวเดียวทรนงจากไทยเสงยันยนต์การช่าง ไม่พัฒนารถไถใหม่ๆให้ ชาวนาได้ เกี่ยวเก็บประโยชน์ตรงนี้บ้างครับเอาครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไม่เกี่ยวเลยครับฟุตบอลกับรถไถนา
This is a message
มาครับกลานแบก โมฮัมเหม็ดซาร่าให้กับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นี่ครับต่อบอลไปต่อบอลมาจะเข้าสู่ช่วง20นาทีสุดท้ายครับ ทั้ง2ทีมก็ยังไม่มีการเปลี่ยนรายชื่อเล่นสำรอง เกมมันต่อเนื่องจนไม่มีเวลาหายใจแล้วก็ยกมาโอ้โหออกหลังไปเลยครับโอ้บอลข้ามฟากของเกอร์เกส ลิเวอร์พูลขยับก่อนครับ โดมินิกสวอสไลน์ออกวันนี้ใช้เจเรมี่ฟินปงครับส่วน แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอองตวนเซเมนโยใช้ โอลิเวล่าครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นซาวินโยป่ะครับ ต้องขออภัยครับนี่ครับเซเมนโยนี่ครับแทนซาวินโย ซาวินโยนั้นแทนเซเมนโยครับ ตัวเก่งจากบอลมัดครับ อดีต ปีกขวาของบอลมัด ลิเวอร์พูลก็มีข่าวแต่ไม่ได้ครับรวมไปถึงมาร์คเกฮีจากคริสตัลพาเลซ โดนซิตี้ครับเก็บเรียบเลยครับตัวเก่งๆ ได้กองหลังมาตัวหนึ่งจากแลงส์ฝรั่งเศสครับ ดาวรุ่งวัย 20 ปีเศษ กูลิสอะไรนี่จำไม่ได้ก็ฝากเพื่อนๆ The Kop คอมเมนต์ทีครับ บอลของลิเวอร์พูลครับ เอคิติเก้อเล็กซิสแบ็กเลสเตอร์เอคิติเก้ทางซ้ายมีเติมเลือกทางขวาให้ซาร่ายกมาได้ลุ้นเบียดเบียดกับอิตนูรี่เอาชนะซาร่าได้ โรดี้ เอาครับบอลของซิตี้บ้าง ไขว้ทีนึงครับ เลี้ยงไปธรรมดานี่ไม่ใช่มามูสครับ เอาครับโรดี้ทางขวา โรดี้ไม่มีเพื่อนประคองครับต้องคืนมาก่อนที่โฟเดน โฟเดนหนีไปแล้วตัดเข้ามาเสาแรกไม่ถึงเพื่อนครับไซเบนโยรอ3 นาทีสุดท้ายครับ ลิเวอร์พูลยังนำแค่ 1-0 จากโมฮัมเหม็ดซาร่าตั้งแต่ครึ่งแรกครับเกมครึ่งหลัง 80% นี้เป็นของลิเวอร์พูลครับ เอาครับอีก2 นาทีเศษครับซิตี้ จะงัดไม้ไหนของเป๊ปโกเดล่า ของบอลไปของบอลมานี่หมดเวลาครับทดเจ็บของครึ่งหลัง1 นาทีเท่านั้นครับทำไปเล่นไป เอาครับผู้ตัดสินดูเวลาก็เรียบร้อยครับโอ้โหลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านเอาชนะซิตี้ได้1-0ครับจากประตูโทนของโมฮัมเหม็ดซาร่านาทีที่45ของครึ่งแรกครับลิเวอร์พูล1ซิตี้0ครับสำหรับเกมจริงย้ำกันอีกทีครับเริ่มขึ้นเมื่อ8 กุมภาพันธ์ครับ 5 ทุ่ม 30 นาทีก็ไปติดตามรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางโมโนแม็กแล้วก็ AIS Play ครับค่ำคืนนี้หากถูกปิดก็ได้ก็ขออภัยชมทุกท่านครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับอย่าไปคิดอะไรมากต้องลาไปก่อนครับคลิปหน้าแล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ